ป้าสิพาไปสับน้ำใหม่จ้ะ มันเป็นแต่ได้กินบ่ละป้าข้าวปีน
โอ้ยได้กินบ่บุหลาเอ้ย
ฮะ แต่เบิ้งแล้วมันเป็นแต่ได้กินบ่
มันเป็นเหลียงอ้อยห้อยอยู่นี่เห็นบ่ ได้กินบ่เนี่ย
มีโมไปสับน้ำใหม่แล้วจ้ะ ขอยบ่กล้ามาคนเดียวเด้ นี่แหละผู้เฮ็ดให้เฮ็ดนาให้กินสามสิบปีแล้วจ้ะ
เบิ่งต้นไม้ก็บ่เกิดเนาะ
บ่แต่แต่อันนี้บ่เคยเห็นแม่ไม่ปีนี้แหละแม่นบ่
โอ้ยเบิ่งพุ่นท้ายเอาดูในเฮ็ดละโงก
มันคือเป็น จนว่าบุญเขาสากแล้ว พวกเจ้าไปโลกาไปที่ใด ดำที่ใด
นกไปอีตุ่มนก
เขาอย่างเขาที่ลุงตีอ่อนเอามาอันตี
บ่เขาบักต้นเขาเจ้า เขาเขาที่นก
มาไหวมาอย่าอันพี่น้องมานะปีละสองเทีย บุญเขาเออสามเทีย เขาสาก
ยังนะ
ย่างนะ ขึ้นปงนะลงนะ ที่ไม่เจ็บเห็ดดิ
ซองเบิ่งมันบ่ออกจ้าเทียนเป็นหยัง
เบิ้งพระเจ้าว่าเป็นแต่มีป้าเป็นป้าเห็ดเด็บจ้านะตกคอย
บ่ได้กินที่ดอก
ที่แม่ป่าหวานเป็นป้าเห็ด มันออกไปป่าน้ำไม้ไผ่ หวกอะ ว่าแม่นมันสิออกแต่น้ำไม้ไผ่เลี้ยงด้วย เหมื่อย ยางซ้ำนี่ก็เศร้า
ไปทั้งผู้นั้นเขาบ่นั่น ย่างทั้งผู้อะ
ฮะ
ย่างขึ้นไปทั้งผู้
เบิ่งจ้ากำลังออก สุเทียออกก้อนบุญขอสากนะป่า
เงียน
เบิ่งป่าแล้วพามาสับจ้ะหันบ่จับเขาก็บ่ได้กินดอกพี่โอ้หมดแดงกัด น้ำไม้ไผ่หวกพี่น้องพุ่นละเบิ่ง มันออกแล้วที่ข่อยมาตอนนั้นมันบ่มี
บ่ทันออก
ฝนบ่ตก มันต้องฝนตกคักคักคักๆเด้
เงียน
มันก็สิออก พุ่นละเบิ่ง
เสื่อมทั้งงอเลยเสื่อมใส่หมดหนึ่งแล้วทงยางปิดปากอ่อนดี
เราหาปอปะปอปะ เนี่ย
โอ้ยเฮ็ดหยัง
โอ้พี่เอเตอร์อีคีเอเตอร์ไง
เกิดมาก็กินรถ
ไม่ได้กินดอกหันป้าแล้วบ่พาข่อยมา เออเออเออนั่นยังกัด
มด
เบิ่งจ้า หน่อไม้ไผ่หวก
มดแดง โคตรเนี่ย
อีกจักเมื่อน่ะป้าข่อยมาอีก
อีกห้ามือ เนี่ย
อีกหาเมื่อนับจากนี้ได้ป้าในได้นอนหนึ่งมันขุดได้สี่นิ้ว
อืม ไป
อันน่ะเนี่ยอีกนอนหนึ่งอันน่ะ
นี่นี่
เออเออมดแดงกัด
โอ้มดแดงจังเลยมันหลายแค่เนี่ย กระถือกระดาษคนหมดโอ้ย
ได้อยู่ดอกเงินเฮ็ดจ้ะเฮ็ด เพราะมันเฮ็ดกินดอก โอ้ยพี่น้องเบิ่งมันกำลังออกสบลบอยู่คนน่ะ ยังได้ป่านอนหนึ่งนะ
เออ เฮ้ย
นั่นน่ะอยู่ใต้ต้นอันนั้นนะ หลายเถอะ
โอ้เห็ดเห็ด
ปาดป่าละเหมือนเห็ด
เห็ดมันเกิดแล้ว
เห็ดเห็ดตายเบี้ย เห็ดกินบ่ได้พี่น้อง สบลบด้วยจ้าหันสิออกอะไม่ยากเลย มาใหม่ว่าจะฝนดี พุ่นละ
ท้ายก่อนเถอะล่ะ
พุ่นละจ้าได้อยู่ถุงปุ๋ยหนึ่ง
ไปเบิ้งทำไมเพื่อเลี้ยง